สวัสดีครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ วันนี้เดินทางมาจังหวัดอำนาจเจริญจะมาไหว้พระใหญ่พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ บรรยากาศ อะไรโฟกัส ไป เดินไป เอาตังไปซื้อดอกไม้ไป เบิ่งครับ ภาพบรรยากาศพี่น้อง วันนี้มาไหว้พระทำบุญครับ ไหว้พระทำบุญ ครับ บรรยากาศวัดพระใหญ่ครับ วัดพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศครับ พี่น้อง เงียบสงบร่มเย็นครับ นี่ครับ บรรยากาศเป็นบรรยากาศเย็นสบายครับ ป่าไม้ร่มรื่นครับนี่องค์พระใหญ่ครับ พระมงคลมิ่งเมืองครับ มาใส่บารมีปู่เพิ่นให้ร่มเย็นอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองทองไหลมาเทมาครับพี่น้อง บรรยากาศวัดพระใหญ่ พระมงคลมิ่งเมืองนะครับผมพี่น้อง ซื้อดอกไม้มาแล้วครับ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับ พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ พระศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองอำนาจนะครับ ผมพี่น้องได้ดอกไม้มาแล้วผมโฟกัสเอาไป เตรียมตัวไว้
เอามาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวไป ยืนมากันยืนไปยืนยืนมายืนทางนี้ มายืนนะ เห็นดอกไม้เห็นดอกไม้
เดินไปเลยเดินไปเลย โฟกัสจะไปหยอดเหรียญวันเกิด นี่ครับ <laughs> ก็หยอดตามวันเกิดตัวเองไงเกิดวันไหนก็หยอดวันนั้น นี่ครับ บรรยากาศ เพิ่นมาทำบุญคือกันครับ ฮ้อนเนี่ยพี่น้อง นี่ แดดหลายแดดแห้งครับ นี่ครับองค์พระใหญ่พระมงคลมิ่งเมืองครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาสักการะได้ครับเพิ่นศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับผม อ้าวไปโฟกัสขึ้นไปเอาเหรียญมาหยอด อ้าวไปตักเอาตักเอาตักเอาเหรียญไปหยอด ยกมือสาธุใส่หัว
เอาแล้วค่อยมาเอาใหม่ก็ได้ลูกมันหนัก
เอาหยอดไปให้เบนหยอดไหมเบน ไหนพ่อหยอดด้วย นี่หยอดไปนี่นี่หยอดนี่ นี่
โอ้ย
นี่หยอดไปนี่
คนทำหล่นเก็บดีกว่า
เอาหยอดไปหยอดไปทุกอันนี่หยอดไล่ไล่ขึ้น
เป็นต้องเก็บด้วยนะเขาก็ได้หมด ต้องเหรียญดิ
เอาหยอดไปโฟกัสหยอดไปเลย
หนูขอเก็บ
วันนี้น้องโฟกัสมาทำบุญนะครับมาทำบุญพระใหญ่ วัดพระใหญ่นะครับ
ทำไมถึงชอบ
บรรยากาศครับบรรยากาศเย็นสบายพี่น้อง บรรยากาศวัดพระใหญ่ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะทำบุญในเด้อครับเด้อ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ สวัสดีครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ